ปั๊มนมแบบคันโยกของ Natur นะครับ รุ่น MN-3 นะ มาดูข้างในมีอะไรบ้างนะก้านปั๊มนมนะครับตัวนี้นะ แบบคันโยกนะครับ ตัวกรวยของเขาก็จะเป็นซิลิโคนนะขนาดกรวย ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ตัวข้างในตัวกรวยตัวนี้นะ ตัวของแถมนะครับก็จะมีอะไรซิลิโคนเอาไว้เปลี่ยนกับตรงนี้นะครับวาล์วปากเป็ดแถมมาสองตัววาล์วปากเป็ดใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีข้อเกลียวนะครับสำหรับใส่ขวดนมนะฮะก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีจุกนมมาให้นะครับ ก็เอามาปิดแทนตรงนี้ การใช้งานก็ไม่มีอะไรมากนะหันตัวนี้เข้าเต้านมคุณแม่นะครับ แล้วก็บีบอีกทีนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ มันแรงอยู่นะครับ กรวยซิลิโคนมันสามารถยืดหยุ่นตามรูปทรงของหน้าอกคุณแม่นะครับ มันจะสะดวกตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันซิลิโคนนิ่มๆนะครับ จะดูดแรงดูดเบาก็อยู่ที่มือเราบีบนะครับครับ